สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆค่าย Mazda นะครับ Mazda สาม Sport สี่ ประตูนะครับ คันนี้ สามพันแปดร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้มือเดียวไม่เคยชน ไมล์แท้ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้การันตีเลยครับ รถไม่เคยชนนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ กว้างขวางนั่งสบาย ใครสนใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ จัดโปรโมชั่นงามๆให้กับสมาชิกที่ชอบ Mazda นะครับ Mazda สาม Sport สี่ ประตูนะครับ นี่เลยครับ กว้างนั่งสบายดูแลก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda สาม นะครับ คันนี้สวยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้มาชมดูได้ครับ รถสภาพดีคัดและเช็คมาแล้วเป็นมือเดียวป้ายแดง ไม่เคยชน ไมล์แท้ไม่หนึ่งไม่ถึงแสนนะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ การันตีจัดส่งให้ได้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอน จัดไฟแนนซ์ก็ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับไปเลยครับ รับไปเลย นำไปใช้งานได้เลยครับ กับรถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เป็นมือเดียวป้ายแดง ปี สองพันสิบสอง นะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ไปติดแก๊สนะครับ บอกเลยว่าทนทานแก๊สมากๆนะครับ ทนสุดๆเลยครับ สำหรับ Mazda สาม ตัวนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัวนี้บอกเลยว่าทนแก๊สมากๆนะครับ หาข้อมูลได้เลยครับ จากคนที่ใช้งานอยู่จริงในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda สาม นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง รถสวยแบบนี้นะครับ ใครจะกู้เกินไปก็ได้นะครับ เอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับ กู้ไปเลยครับ เหลือเงิน สี่หมื่น ห้าหมื่น กู้ได้ครับ คันนี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ จัดเต็มจัดโปรโมชั่นให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานสภาพงามจัดแบบนี้นะครับ สวยจริงนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง เป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รับรองไม่ผิดหวัง เราคัดรถสวยเช็ครถสวย รวมถึงการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารก็ครบนะครับ ที่สำคัญสภาพราคา กินขาดแน่นอนนะครับ ผมคัดและเช็ค แถมจัดโปรโมชั่นให้กับสมาชิกที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อหรือไม่สะดวกซื้อจัดในช่วงนี้ก็กดติดตามไว้นะครับ ผมมีรถลงทั้งวัน ลงทั้งปี จัดไปเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เตรียมเงินเตรียมความรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมที่ท่านชอบนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องรถการคัดรถ ผมจะคัดมาลงมาฝากสมาชิก ถ้าถูกใจชอบใช่จังหวะดีๆก็จัดได้นะครับ คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Mazda สาม สี่ ประตูนะครับ มือเดียวไม่เคยชน ปี สองพันสิบสอง นะครับ